กราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง DukDuiSKATER ครับผม และนี่คือรายการวิถีแห่งเด็กบอร์ดนะฮะ อี พี ที่เท่าไหร่จำไม่ได้อีกแล้วครับทุกคนก็ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับวิถีแห่งเด็กบอร์ดนั้นนะครับวันนี้เลยนะครับนะกลับมาแล้วกลับมาสอนท่าให้ทุกคนนะครับหลังจากที่ผมไป เล่นเซิร์ฟสเก็ตไปโยก ย้ายบันท้ายไปสนุกสแนปอะไรอยู่นะฮะ วันนี้เลยก็จะมาสอนท่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับเพราะว่า มีคนเรียกร้องมาให้สอนท่าเล่นอุปกรณ์บ้างนะฮะ มีคนบอกว่าเออนะสอนท่าขึ้นอุปกรณ์บ้างผม ollie เนี่ยแล้วผมกำลังมองหาท่าที่จะแบบไปฝึก เกาะกายขูดสไลด์พวกอุปกรณ์ต่างๆผมแบบอยากแล้วผมอยากแล้วนะผมอยากเจ็บตัว ก็มาเลยครับวันนี้ท่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะฮะสำหรับท่า ห้าสิบ ห้าสิบ นั้นนะครับเป็นท่า grind ท่าแรกๆที่คุณจะฝึก เรียกว่าอะไรไปกายอุปกรณ์นะครับเป็นท่าที่เรียกว่ากึ่งง่ายกึ่งยากแล้วกันเพราะจริงๆมันมันก็ไม่ได้ยากและมันก็ไม่ได้ง่ายนะทุกคนจริงๆแล้วบางคนก็ฝึกท่า board slide ก่อนนะครับบางคนได้ board slide ก่อน แต่สำหรับตัวนะนะคิดว่า board slide เนี่ยมันน่ากลัวไปสำหรับน้องๆเพื่อนๆทุกคนที่กำลังจะฝึกท่าพวกกายพวกสไลด์อุปกรณ์นะฮะ board slide จะน่ากลัวเกินไปเพราะว่าเราต้อง ollie แล้วก็ต้องบิดหัวไหล่เก้าสิบองศาแล้วขึ้นไปสไลด์บน อุปกรณ์ต่างๆนะฮะเจ้าท่า ห้าสิบ ห้าสิบ นั้นนะครับมันคือการ ollie ขึ้นไปแล้วก็เกาะ ใช้ truck นะครับทั้งหน้าและหลังนะครับเกาะไปที่ขอบอุปกรณ์อย่างนี้นะครับแล้วก็ไปตรงๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดตัวนี้ลงไปนะครับ มันก็เหมือนเรา
Okay.
ollie ขึ้น fun box นะครับหรือ ollie ขึ้นฟุตบาทนะครับแต่ให้เราเล็งมาที่ขอบ อุปกรณ์ fun box นะฮะ สำหรับท่านี้นะครับคนที่ ollie นะครับ ดีแล้ว ollie ข้ามของได้แล้วนะครับถึงจะไม่ต้องสูงมากนะครับแต่ ollie ดี ollie ขึ้น fun box ได้แล้วแล้วก็ ollie ขึ้นมาแล้วเป็นอย่างนี้แล้วนะครับสามารถฝึกได้เลยท่านี้นะครับไม่ยากนะฮะแต่ถ้าคนที่ยัง ollie เป็นอย่างนี้อยู่ ไม่แนะนำนะฮะเพราะว่าคุณจะขึ้นมาเกาะขอบไม่ได้แน่นอนนะฮะไปฝึก ollie ให้ดีก่อนนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับขั้นตอนวิธีการฝึกท่า ห้าสิบ ห้าสิบ นั้นมีอะไรบ้างต้องทำอย่างไรนะครับ ก็สำหรับคนที่เริ่ม ฝึก ห้าสิบ ห้าสิบ นะก็แนะนำให้เล่นกับ fun box ตัวเล็กๆก่อนนะและหรือไม่ก็พวก ขอบปูนขอบฟุตบาทต่างๆต่ำๆนะแล้วก็ หาอุปกรณ์นะครับแว็ก หรือเทียนนะครับถ้าขอบไม่ลื่นก็ให้เรา ทาไปที่ขอบอุปกรณ์ก่อนเนาะ ที่จะกายนะครับมันจะได้ลื่นๆนะไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ลื่นนะทุกคน และก็แน่นอนต้องมีเจ้า Skateboard นะทุกคน ถ้าไม่มี Skateboard ก็ฝึกไม่ได้นะท่านี้นะ ห้าสิบห้าสิบ นะสำหรับขั้นแรกในการที่เราจะ ห้าสิบห้าสิบ ได้นั้นนะทุกคนให้เรานะครับลองทำกับที่ก่อนนะครับให้เราลอง ollie ขึ้นไปบน fun box นะครับ ตรงๆเลยนะครับ ollie ขึ้นไปเล็งที่ขอบ fun box แล้วก็ลอง ollie ขึ้นไปวางตรงขอบดูนะครับทำจากบล็อกต่ำๆก่อนนะครับ ถ้าเกิดชัวร์แล้วก็ลองไปทำกับบล็อกที่มันสูงขึ้นมาหน่อยแล้วกันนะครับ แต่แรกนะแนะนำให้ฝึกกับ fun box ต่ำๆนะฮะก็วิธีที่สองนะครับทุกคนคือเอา Skateboard เรา ขึ้นไปวางบนขอบตรง fun box ตรงขอบอุปกรณ์นะครับ วางให้มันเป็นแบบขอบพอดีให้มันชิด ห้าสิบห้าสิบ นะให้มันเป็นท่า ห้าสิบห้าสิบ นะแล้วเราก็ลองวิ่งกระโดดขึ้นไปเหยียบบน Skateboard ให้มันไหลนะครับเพื่อที่จะได้เอา feel เอาความรู้สึกเวลาที่เราขึ้นไป grind บนอุปกรณ์นั้นๆนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะครับก็ลองดูทำสัก สามสี่ ทีนะครับให้มันชินความรู้สึกนะครับเวลาที่ขึ้นไปเกาะบนขอบแล้วนะครับ กระโดดขึ้นไปยืนนะครับไหลไปแล้วก็ให้มันลงมาเลยนะฮะลองดูนะครับสองวิธีนี้นะครับขั้นแรกนะครับ ห้าสิบห้าสิบ นั้นนะครับเวลา grind นะครับ truck นะครับ truck ด้านหน้าเรานะครับคือเราหันหน้านะปลายเท้านะครับ truck ด้านหน้านั้นจะต้องเข้าไปอยู่ข้างใน fun box นะครับใน fun box ในพื้นที่ fun box นะครับ ล้อล้อล้อหลังนะครับล้อหน้าล้อหลังนะครับคือคือ truck ด้านนอกนะ truck ด้านส้นนะครับมันจะต้อง ชิดชิดกับ fun box นะครับแล้วก็มันจะโดนหน้า truck ด้านช่วงเท้าหลังนะครับช่วงข้างหลังเท้าอ่ะนะฮะคือข้างหลัง Skateboard เนาะมันขึ้นไปเกาะมันจะพอดีอย่างนี้นะครับแล้วก็ไหลไปนะครับบางคนขึ้นไปเกาะโดน truck ช่วงหน้านะครับมันก็จะเป็นแบบเอียงๆนะครับเวลาลงก็จะลงไม่ได้มันก็จะปริ้นนะครับคุณขึ้นแล้วกะเล็งไม่ถูกนะครับไม่ขึ้นเต็มหน้า truck นะครับนั่นแหละครับมันก็จะปริ้นลงไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดขึ้นกับราวเหล็กหรืออะไรที่เป็นท่อนๆนะครับก็วางตรงกลาง truck พอดีเล็งให้มันโดนตรงกลาง truck พอดีนะครับอันนี้มันก็จะ balance เกาะอุปกรณ์ที่เป็นราวเหล็กเดี่ยวๆไปได้นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับ ห้าสิบห้าสิบ นะครับอันดับแรกนะครับผมไม่แนะนำให้ขึ้นหัว fun box นะครับเพราะว่ามันอันตรายนะครับเพราะว่าบางคนยัง ollie ไม่ดีบางทีอาจจะชัวร์บ้างไม่ชัวร์บ้างนะครับ ollie ขึ้นหัว fun box นั้นอาจจะทำให้ truck หลังติดแล้วก็พุ่งไปนะครับอาจเกิดอันตรายได้นะทุกคนให้ไถมาแล้วให้อ่าหน้าสเก็ตของเรานะครับทำมุมกับ fun box นะครับสี่สิบห้าองศานะครับแล้วก็ ollie ขึ้นไปหรือวิธีหนึ่งก็คือถ่ายมาให้ตรงกับแนวอุปกรณ์นะคือถ่ายมาตรงๆเลยนะครับแล้วก็เล็งที่ขอบอุปกรณ์ขอบ fun box แล้วก็ ollie ขึ้นไป ขึ้นไปบน fun box นะครับตรงๆเลยนะครับมีสองวิธีนะวิธีขึ้นอุปกรณ์นะครับ ครับผมหวังว่าจะชื่นชอบกันนะครับสำหรับท่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะฮะเป็นยังไงบ้างฮะไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะไม่ยากเลย <laughs> ก็ลองไปฝึกกันดูนะครับท่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับอย่างที่บอกนะครับลองหาอุปกรณ์ fun box ที่เตี้ยก่อนนะครับหรือขอบปูนนะครับถ้ามันไม่ลื่นก็เอาแว็กหรือเทียนทาที่ขอบนะครับหรือทาที่ truck ของเรานะครับ
Okay.
สามารถเล่นกับราวเหล็กได้เหมือนกันนะครับถ้าแน่นแล้วก็ลอง ห้าสิบ ห้าสิบ กับราวเหล็กดูก็ได้นะครับเหล็กเหลี่ยมเหล็ก กลมเล่นได้หมดนะครับเราไปฝึกกันดูนะครับ หวังว่าคงจะไม่ยากเกินไปนะครับก็เช่นเดิมนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะให้ช่อง DukDuiSKATER ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาให้ทุกคนชมกันอีกนะครับ ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับว่าจะมาสอนท่าอะไรจะมาสอนเจ้า street Skateboard นะครับหรือว่าสอนท่าเจ้าเซิร์ฟสเก็ตก็รอติดตามกันและกันนะครับทุกคน ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ร้อนแล้ว หนูต้องมาถ่ายอะไรตากแดดอย่างนี้ตลอดเลยเปื่อยตัวดำหมดแล้วเนี่ยบ๊ายบาย